สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพูดถึงแรนดอมที่ว่าคนที่จะเข้ามาดูแลคุณนะในอนาคตเขาจะมาดูแลปกป้องคุณอย่างไรนะเขาจะเป็นคนที่ มีบุคลิกลักษณะท่าทางเป็นอย่างไรโดยคร่าวๆนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างเพราะเป็นดวงสุ่มนะ ก็โดยพื้นฐานโดยรวมแล้วก็ดูจากพลังงานไพ่ให้ได้นะคะ ก็มาเริ่มกันเลยนะ ก็อาจจะเป็นคนที่มีการงานที่มีความมั่นคงระดับหนึ่งแล้วนะ ที่เขาสามารถเข้ามาดูแลให้คำปรึกษาต่างๆนานากับคุณได้นะคะ อาจจะเป็นการที่ช่วยเหลือกันได้ในเรื่องของการงานนะ แล้วเขาอาจจะ เป็นคนที่คุณสามารถเติมเต็มความรู้สึกในด้านจิตใจให้เขานะ ส่งเสริมในเรื่องของการงานซึ่งกันและกันได้เป็นอย่างดี อาจจะเป็นคนที่มีความคิดมากอยู่พอสมควร หรือเป็นคนที่ อาจจะมี การมีโรคประจำตัวคือไมเกรนก็ได้นะ เพราะว่าเขาจะเป็นคนที่เครียด แล้วอาจจะเจอเหตุการณ์หรืออุปสรรคต่างๆที่เขาได้เจอมานะ มันน่าจะเป็นเรื่องราวที่มันหนักหนาสาหัสอยู่สำหรับชีวิตเขา ซึ่งเขาอาจจะเคยเครียดวิตกกังวลมาก่อนก็เป็นได้นะคะ เป็นคนที่มีความสุข แล้วก็ชอบอยู่คนเดียวนะ ชอบปลีกวิเวกอยู่คนเดียว ชอบศึกษาหาความรู้ และที่สำคัญเขาจะเป็นคนที่อารมณ์ดีนะ อาจจะเป็นคนที่ ยิ้มง่ายร่าเริง หรืออาจจะทำตัวเป็นเด็กอะไรอย่างเงี้ย ไม่ค่อยจะซีเรียสอะไรมาก เพราะถ้าเขาซีเรียสแล้วก็เยอะเลยแหละนะ เครียดคิดหนักมากเลยนะคะ คิดไม่ตกอีกต่างหากนะคะ คนคนนี้เป็นคนจริงจังพอสมควรนะคะ และบางที ที่บอกไปแล้วก็คือเป็นคนที่ถ้าเขามีปัญหาแล้วเขาจะยึดติดจนกว่าจะแก้ได้นะ อาจจะเป็นคนที่เครียดเมื่อเจอปัญหา แต่เขาก็จะพยายามมุ่งมั่นตั้งใจแก้ไขให้มันสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ซึ่งเขาก็เคยเจอปัญหาใหญ่ๆมาแล้วในชีวิตเขานะ แต่พอถ้าเจอได้เคลียร์ได้เขาก็จะมีความปล่อยวางละ ตอนนี้โล่งละ และคุณก็เป็นคนที่ทำให้เขามีความสุขได้เร็วขึ้นนะ บางทีเขาอาจจะเป็นคนที่เครียด บางคนชอบอยู่ ตัวเองใช่ไหม อยู่เป็นโลกส่วนตัวนะ แต่ เวลามีเจอคุณหรืออยู่ใกล้ๆคุณนั้น เขารู้สึกว่ามันเป็นความสุขที่มากมาย เป็นความสุขที่หัวใจเขา พองฟูขึ้นมาเลยนะ เขารู้สึกอย่างนั้นจริงๆนะคะ ก็อาจจะเป็นคนที่มีความเจ้าชู้อยู่ในตัวบ้างนะ พยายามที่จะ มีเสน่ห์ในตัวเองด้วยแหละ อาจจะเป็น คนหน้าตารูปร่างดีพอสมควรอยู่นะ แต่ก็มีความ รู้สึกหรืออะไรที่เขาเก็บอยู่ในใจ เป็นความรู้สึกที่เก็บไว้ไม่ค่อยให้ใครรับรู้เท่าไหร่นะ อาจจะ ไม่ค่อยเป็นคนเปิดเผยเท่าไหร่ เก็บความรู้สึกเก่งพอสมควรนะคะ แต่ก็มีความจริงใจสำหรับ คนที่เขารู้สึกจริงๆ เขาก็จะเต็มที่เป็นคนที่จริงจังกับความรัก ก็ถ้าผิดหวังอกหักแล้วก็เจ็บมากพอสมควรอยู่เนาะ ก็เป็นไปได้ว่าเคยมีครอบครัวมาแล้วนะ หรือ เขาก็คิดอยากจะมีครอบครัว ที่มันเป็นฝั่งเป็นฝากับคุณก็เป็นไปได้นะ แน่นอนเป็นคนที่เคยเจออุปสรรคต่างๆนานาที่มัน มากมายหนักหนาสำหรับชีวิตเขาแหละ แต่เขาก็สามารถเยียวยาตัวเองแล้วก็ผ่านอุปสรรคตรงนั้นมาได้พอสมควร อาจจะใช้ทั้งระยะเวลาแล้วก็ความมุ่งมั่นตั้งใจของเขามากมายพอสมควรนะ บางคนก็อาจจะเป็นคนที่ชอบธรรมะ ชอบนั่งสมาธิที่ทำให้เขาปล่อยวางหรือบางทีก็ช่วยในเรื่องอุปสรรคปัญหาที่เขาได้พบเจอมานะ อาจจะเคยแบบ พึ่งพา สมาธิมาบ้างแล้วเวลาเจอปัญหามากมายนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เคยรู้จักกับคุณมาได้อยู่นะ เคยรู้จักกันมาแล้วนะคะ ไม่ว่าจะนานสักเท่าไหร่ หรือเป็นคนในอดีตชาติได้ที่เคยรู้จักกันมาแล้ว ถ้าพบเจอกันก็จะคุ้นเคยกันโดยเร็วนะ เป็นคนแก้ปัญหาเก่ง ถ้าเจอปัญหาเขาก็จะพุ่งเข้าชนเหมือนกัน แก้ให้มันเสร็จๆไป เพราะว่าเคยค้างคาแล้วมันทำให้เขาเครียดนะ แล้วมันไม่จบปัญหา เขาก็จะพยายามเป็นคนที่มุ่งมั่นแก้ไขปัญหาได้เก่งเลยทีเดียวนะ คนคนนี้ ก็จะพยายามเป็นคนที่ทำอะไรจริงจัง เป็นคนที่พยายามในเรื่องของการ แก้ปัญหาในเรื่องของการงานพอสมควรนะคะ แล้วก็ เป็นคนที่มีการงานที่หนักเหมือนกันนะ หนักหนาหรือเหมือนกัน เขาก็เคยผ่านมาแล้ว เป็นคนที่นิ่งเงียบนะ ไม่ค่อยพูด เหมือนบางทีอาจจะเป็นคนขี้เก๊กหรือเปล่า หรือเขาอาจจะเป็นคนที่ขี้อายนะ คนเข้าหาแต่วางตัวไม่ถูกก็เลยดูนิ่งๆ เหมือนขี้เก๊ก เป็นไปได้ พูดน้อยนะคะ พูดน้อยเหมือนกัน อาจจะเหมือนกับอาย พูดไม่ค่อยเก่งอะ แต่ถ้ารักแล้วรักสุดหัวใจเหมือนกันนะคะ เป็นคนที่เก็บความรู้สึกได้เยอะพอสมควร นี่แหละคือจุดอ่อนของเขาด้วย ที่ทำให้เขาผิดหวังในเรื่องของความรักนะ เพราะเขาเป็นคนนิ่งเงียบไม่ค่อยแสดงออก ก็เลยทำให้ไม่มีใครที่เข้ามาจริงจังกับเขามาก หรือทำให้คนอื่นๆมองเขาไปอีกรูปแบบหนึ่ง เพราะว่าเขาไม่ค่อยพูดความรู้สึกของเขาออกมานั่นเองนะ ก็เลยอาจจะเป็นคนที่ดูมีความวิตกกังวลในเรื่องของความรัก บางทีคนคนนี้เขารู้สึกได้นะว่าคุณน่ะเป็นกำลังใจ เป็นแสงสว่างอยู่ด้วย เจอกับคุณนะ พบเจอคุณแล้วเขามีความสุข แล้วคุณเป็นคนดึงเขาขึ้นมาจากความรู้สึกแย่ๆ ความเศร้า ความผิดหวัง หรือหนทางอะไรที่มืดมน บางทีคุณอาจจะช่วยแก้ปัญหาให้เขาได้ หรือเขาอยู่กับคุณแล้วเขาสามารถดึงตัวเองขึ้นมาได้เร็วนะคะ อาจจะทำให้ปัญหาสิ่งต่างๆที่มันค้างคาในใจของเขาอะมันหายไปหรือหมดไปได้เลยนะ เรื่องราวระหว่างคุณกับเขาถ้ามีการพบเจอกันก็อาจเป็นการที่พบเจอแบบไม่ได้ตั้งใจนะ อาจจะพบเจอกันแบบว่าไปงานอะไรสักที่หนึ่งที่มีคนหมู่มากนะ ได้พบเจอกัน เพื่อนฝูงอาจจะแนะนำให้กันและกันรู้จักกันนะ หรืออาจจะเป็นเพราะว่าไปงานหรือไปสังสรรค์ไปปาร์ตี้อะไรแล้วมารู้จักกันก็เป็นไปได้ หลังจากที่พบคุณแล้วเขาก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ประทับใจนะ แล้วเขาก็ไม่สามารถจะลืมคุณได้เลยนะ ก็ยังคิดถึงคุณแบบวนไปซ้ำๆอยู่ทั้งๆที่เขาก็มีความไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันนะคะ บางทีก็คิดถึงมากๆโดยหาสาเหตุไม่ได้ แต่คนคนนี้บอกได้เลยว่า ก่อนจะมาเจอคุณหรือก่อนที่จะลงเอยกันได้ด้วยดีนั้น เขาจะต้องเจอปัญหาที่หนักหนาสาหัส อาจจะมีการเจ็บปวดเสียใจกันเกิดขึ้น อาจจะมีการเสียอกเสียใจ สูญเสียอะไรสักอย่างไปก่อนที่จะมาเจอกับความรักที่ดีนะ เขาจะต้องเป็นคนในรูปแบบนี้นะ คนที่จะเข้ามาเยียวยาจะเข้ามาดูแลเอาใจใส่ปกป้องคุณน่ะ อาจจะมีลักษณะประมาณนี้ด้วยนะคะ แล้วมาดูกันว่า เป็นไปได้ไหม เป็นคนที่คุณเคยรู้จักแล้วก็สนิทสนมกับเขา จนบางทีอาจจะเป็นคนที่มีความที่เด็ดขาด หรือคุณเคยตัดความสัมพันธ์เข้าไปแล้ว ก็มีสิทธิ์เป็นไปได้นะ แล้วก็เป็นคนที่คุณคุ้นเคย แล้วก็เคยรู้จักกันมานะ อาจจะเป็นคนที่เจอกันอีกทีก็ได้ในลักษณะนี้ เพราะก่อนหน้านั้น เขากับคุณอาจจะไม่ได้คบกันแบบจริงจัง หรือเปิดเผย หรือว่าเป็นเรื่องราวของความรักที่ให้คนอื่นได้รับรู้นะคะ เขาคนนี้อาจกับคุณอาจจะเป็นคนที่สื่อสารหรือสัมผัสทางจิตวิญญาณกันได้บ้าง หรือเขาหรือคุณเนี่ยแหละที่มีความสามารถที่มี sixth sense ที่สามารถแบบอ่านใจคนได้นะ มีความสามารถที่เดาใจคนหรือเหตุการณ์ต่างๆได้แม่นยำก็ได้นะคะ และถ้าไม่เป็นในเรื่องของความรักล่ะ เป็นความรักความสัมพันธ์ทางจิตวิญญาณ ถ้าเจอกันแล้วก็จะเป็นความรักที่มีความลุ่มหลงกันพอสมควรนะ เป็นรักแท้เกิดขึ้นเลยนะ เป็นการที่คุณทั้งสองจะมีความจริงจังในเรื่องของความรักเกิดขึ้น อาจจะไม่มีความลังเลในเรื่องของความรักว่าจะคบกันไปเพื่อเป็นตัวเลือกอะไรอย่างเงี้ย มีสิทธิ์ที่ว่าจะจริงจังเลย เพราะมีความลุ่มหลงแล้วก็มีเซนส์สัมผัสที่รับรู้ได้ว่าเป็นตัวจริงหรืออยากพร้อมแล้วที่จะเป็นให้เขาเป็นตัวจริงหรือพร้อมแล้วที่จะคบกันจริงๆจังๆนะคะ เพราะว่าเขาคนนั้นอาจจะมีความชื่นชอบในตัวคุณนะ ไม่ว่าจะเป็นการที่คุณเป็นคนเก่งนะ ดูจากพลังงานแล้วเขาชื่นชอบคุณตรงนี้ อาจจะรู้เห็นหรือว่า ชื่นชอบในเรื่องผลงานของคุณก็เป็นไปได้นะ เขาประทับใจคุณมาก ดูแล้วนะ คุณเป็นคนเดียวที่ เป็นคนพิเศษอะสำหรับเขา เจอแล้วมันเหมือนกับว่าเป็นคนที่หายากเลย ซึ่งเขาไม่คิดที่จะเปลี่ยนใจไปจากคุณได้เลยนะ เขาก็ เป็นคนนิ่งนั่นแหละ เขาอาจจะไม่แสดงออกให้คุณได้เห็น เขามองคุณว่าคุณเป็นคนที่ เก่ง เป็นคนหัวไบรท์อะ ศึกษาหาความรู้หรืออะไรที่เขาไม่เคยได้รับรู้ เขาตามคุณอาจจะไม่ทันนะ ก็ มันก็จะเป็นการที่ เขาเห็นความเก่งของคุณ เห็นความสามารถของคุณ แล้วก็มันเลยดึงดูดให้เขาชื่นชอบ แล้วก็อยากเข้ามา ดูแลเอาใจใส่คุณนะ เขาคิดว่าคุณเป็นของขวัญในชีวิตของเขาเลย เพราะว่าเขาอาจจะไม่เคยเจอคนที่ perfect คนที่ครบเครื่องครบครันนะ ไม่ว่าจะเป็นรูปร่างหน้าตา นิสัยใจคอบุคลิก หรือความอ่อนโยน ความร่าเริง หรือแม้แต่ความเก่งในหน้าที่การงานนะ เขาอาจจะชอบผู้หญิงที่เก่ง ผู้ชายที่เก่ง เป็นผู้นำได้เลยอะไรประมาณนั้นนะคะ สลับพลังงานกันเอาเองสำหรับคนที่เข้ามาดูนะคะ ก็ ทุกคลิปก็จะเป็น ดวงแรนดอม แล้วก็สามารถสลับพลังงานกันได้เลยเนาะ เพราะว่าเราเป็นดวงโดยรวมนะ แล้วก็ ในเรื่องของ ความมีเสน่ห์ของคุณน่ะ บางทีมันอาจจะมีความเซ็กซี่ ผู้ชายก็อาจจะดูเท่นะ มีเสน่ห์ในตัวดึงดูดให้คนเข้าหา มีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามนะ มีใครเห็นก็ต่างคนก็ต่างแบบว่า ชื่นชอบกันและกันก็เป็นไปได้ มีเสน่ห์ที่คนอื่นเห็นแล้ว อาจจะมีรูปลักษณ์ภายนอกดึงดูดคนที่เข้าหาก็ได้นะ เป็นไปได้เลยว่า คุณทั้งสองอ่ะอาจจะ เคยรู้จักกันมาบ้างแล้ว แล้วก็ห่างหายกันไปนะคะ แต่การกลับมาหรือการเจอกันในครั้งนี้ ก็เป็นช่วงเวลาที่โชคชะตานำพาให้คุณทั้งสองมาพบเจอกันอีกทีแหละ เขาเลยไม่อยากจะปล่อยให้คุณหลุดมือไปอีกแล้ว เพราะก่อนหน้านั้นอาจจะไม่ได้ มีการที่ผูกสัมพันธ์กันที่มันแน่นแฟ้นหรือคบหากันมานะ แต่มาเจอครั้งนี้เขาบอกได้เลยว่าเนาะความรู้สึกเขาไม่อยากจะปล่อยให้คุณหลุดมือไปเลย เพราะคุณเป็นคนที่ เขาประทับใจแล้วก็ชื่นชอบมา มากที่สุดเท่าที่เขาเคยเจอมานะคะ และแน่นอนมันก็จะมีความรู้สึกกันวนกลับมาหาเจอกันอีกทีและการกลับมาในครั้งนี้ก็จะเป็นความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้น มันจะมีการ เปลี่ยนแปลงกันเกิดขึ้นนะระหว่างคุณกับเขาแต่ก่อนอาจจะเจอกันแล้วแค่ว่าอ๋อรู้จักกันอ๋อรู้ว่า ประทับใจรู้ว่าอาจจะนิสัยดีแต่การกลับมาครั้งนี้ที่มาพบเจอกันมันจะสร้างความแน่นแฟ้นให้คุณทั้งสองได้รู้สึกดีต่อกันมากขึ้นนะ จะมีการได้พบเจอกันนะก็อาจจะมีการวางแผนในอนาคตร่วมกันก็ได้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการร่วมลงทุนการงานหรือการวางแผนในเรื่องของอนาคตนะ ดูแล้วคุณทั้งสองจะเข้ากันได้ด้วยดีถึงแม้จะมีความแตกต่างกันมากพอสมควรนะแต่สามารถปรับจูนกันได้นะคะบางทีบางคนอาจจะแตกต่างกันในเรื่องของเชื้อชาติศาสนาหรือ ความ เป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่อะไรประมาณนั้นห่างกันจากอายุ หรือใดๆก็ตามนะฐานะหรืออะไรก็ตามมีความแตกต่างกันแน่นอนแต่เชื่อเถอะว่าถ้าคุณทั้งสองเปิดใจหรือว่า มีใจตรงกันที่จะคบกันน่ะมันมีสามารถที่จะปรับจูนเข้าหากันได้ด้วยดีและเป็นการส่งเสริมกันด้วย และการกลับมาคบกันครั้งนี้ก็บอกได้เลยว่ามันก็เป็นเรื่องของโชคชะตาฟ้าลิขิตให้คุณทั้งสองได้มาเจอกันนะผลบุญหรือคำอธิษฐานต่างๆนานาที่คุณอาจจะเคยอธิษฐานว่าขอให้เจอความรักที่ดีมั่นคงมีคนเข้าหาเป็นเจอความรักที่อยู่ด้วยกันจนตราบชั่วกาลนานอะไรก็ว่ากันไปก็คุณกับเขาก็จะได้มาเจอกันเพราะว่าเป็นต่างคนต่างมีความมั่นคงในความรักต่อกันแล้วนะอาจจะเป็นคู่บุญที่ เคยทำบุญร่วมกันมาก็ได้ และแล้วเขาก็จะเข้ามาอาจจะเป็นคนที่อยู่ห่างไกลกันนะเพราะว่ามีการเดินทางกันเกิดขึ้นที่จะมาพบเจอกันนะคะ หรือถ้าเจอกันแล้วก็มีแผนการที่จะไปเที่ยวด้วยกันนะหรือไปเจอกัน ตอนที่คุณได้เดินทางไปไหนสักที่หนึ่งนะและแล้วคุณก็จะรับรู้ได้เองว่ามันเป็นความรู้สึกว่า คนคนนี้ทำให้คุณได้ประทับใจอะไรสักอย่างเกิดขึ้นหรือการรอคอยของคุณได้สิ้นสุดลงแล้วคุณจะรู้สึกเองได้เลยนะ เขาก็อาจจะรู้สึก ตรงนี้ได้เช่นกันนะคะ และแล้วมันก็จะเป็นการที่ปลูกความสัมพันธ์ทำให้คุณทั้งสองเริ่มมีความสัมพันธ์ชัดเจนกันเกิดขึ้นสานสัมพันธ์กันไปต่อในอนาคตได้เป็นอย่างดี เขาคนนี้แหละที่จะมาดูแลหัวใจคุณจะมาดูแลความรักจะมาดูแลชีวิตคุณจะมาทนุถนอมเอาใจใส่คุณนะคะอาจจะเป็นคนที่คุณได้รู้จักหรือเคยรู้จักกันมาในอดีตชาติซึ่งคุณจะสามารถรับรู้ได้ว่าคุณจะสามารถเปิดใจแล้วก็เชื่อมั่นในความรักครั้งนี้ได้เลยนะ ความ ส่วนอุปสรรคในเรื่องของความรักต่างๆนานามันก็จะคลี่คลายลงไปนะคะเพราะว่าคุณกับเขาอะก่อนหน้าที่จะมาเจอกันเชื่อได้เลยว่ามันจะไม่ใช่ความรักเป็นวัยรุ่นแน่ๆอาจจะต่างคนต่าง เจออุปสรรคหรือว่าใช้ชีวิตก่อนหน้านั้นมาสักพักหนึ่งแล้วแต่เชื่อได้เลยนะว่า จิตสัมผัสของคุณทั้งสองจะสัมผัสกันได้ว่ามันเป็นความรักที่แท้จริงเป็นความรักที่ถูกต้องและคุณสามารถตัดสินใจได้เลยว่า จะใช้ชีวิตร่วมกันก็เป็นไปได้นะคือมันอาจจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆไม่นานก็ไม่ใช่ว่าสั้นๆแค่สัปดาห์เดียวนะแต่มันก็สั้นกว่าคนทั่วไปที่แบบขอคบกันมาสัก 4-5-6 ปีอะไรอย่างเงี้ยค่อยตัดสินใจมันก็อาจจะไม่ถึงประมาณนั้นนะจะเป็น สัมผัสของคุณหรือเขาซึ่งมันจะสัมผัสกันได้ว่า เขาเป็นคนที่จริงใจและเป็นคนที่เข้ามา ที่จะพร้อมใช้ชีวิตร่วมกับคุณได้เลยนะเพราะว่าถ้าคุณทั้งสองเป็นคู่บุญกันแล้วมันจะสื่อถึงกันได้ชัดเจนคนคนอื่นอาจจะไม่ค่อยได้รับรู้ถึงตรงนี้ได้มากนะคะนั่นแหละค่ะก็จากนี้ไปถ้าคุณทั้งสองคนที่ได้เจอกันอาจจะเจอกันจากการทำงานก็ดี การท่องเที่ยวเดินทางก็ดีต่อจากนี้ไปชีวิตคุณก็จะ ไม่ได้ยึดติดหรือหลุดพ้นจากพันธนาการต่างๆอุปสรรคต่างๆก็ สามารถคลี่คลายไปได้เพราะว่าดวงคุณเสริมกันนะดูจากพลังงานแล้วเขาก็เสริมคุณคุณก็เสริมเขาฉะนั้นการใช้ชีวิตต่อจากนี้ไปมันก็จะเป็นความสุขที่แท้จริงแต่การแก้ปัญหาอะไรต่างๆนานามีไหมยังมีอยู่นะแต่มันจะเป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆที่คุณต้องแก้ไขไป ซึ่งมันจะไม่หนักหนาสาหัสอย่างที่คุณทั้งสองเคยเจอมาก่อนหน้านั้นแล้วนะคะที่เจอมามันหนักหนาหมดแล้วแต่ต่อจากนี้ไป จะเป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆที่คุณทั้งสองได้ แก้ไขอะมันไม่ใช่ว่าไม่มีเลยมีค่ะแต่มันเป็นเล็กน้อยๆหรือชีวิตคุณทั้งสองมันจะได้ เป็นการทำงานที่เกี่ยวกับการแก้ปัญหาก็ได้นะที่ช่วยกันทำมาหากินเกี่ยวกับการแก้ปัญหาและมันก็จะนำพาในเรื่องของการเงินเข้ามาอย่างมากมายมหาศาลนะคะ น่าจะเป็นการแก้ปัญหาเกิดขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะการงานในเรื่องไหนก็ตามนะคะ ก็นั่นแหละ การเงินจะเข้ามามากมายจนทำให้คุณทั้งสองได้เป็นฐานะที่ร่ำรวยได้เลยนะ ถ้าคุณทั้งสองทำงานอะไรเกี่ยวกับการแก้ปัญหา ก็นั่นแหละค่ะ จะไม่มีความเบื่อหน่ายเกิดขึ้นแล้ว จะไม่มีการที่อยู่โดดเดี่ยวเหงาใจอีกแล้ว ถ้าเข้ามาก็คือนั่นแหละช่วยกันทำมาหากิน แล้วก็เข้ามาช่วยเหลือกันและกันนะ อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข จะไม่ค่อยมีอุปสรรคใหญ่ๆเข้ามาอีกแล้วนะคะ นี่ก็คืออาจจะเป็นคนที่เข้ามาเยียวยาจิตใจของคุณนะคะ นั่นแหละ ถ้าเป็นพลังงานที่ตรงก็เมนรับน้อมรับกดบันทึกกดแชร์ไปได้นะ แต่ถ้าไม่ใช่ก็ฟังสนุกๆเนาะ เพราะเป็นดวงสุ่มนะคะ ไม่สามารถที่จะตรงกันได้ทุกคนนะ ก็ขอบคุณที่ฟังจนจบคลิปนะคะ สรุปก็คือพลังงานนี้ก็จะมีคนที่เข้ามาดูแลคุณ เยียวยาจิตใจของคุณนะคะ ถ้าคุณเจอเขาที่ลักษณะที่พูดไปทั้งหมดนี้ก็อาจจะเป็นความรักที่คุณไว้วางใจได้ เป็นความรักที่เชื่อมั่นได้นะ ว่าเขาจะเข้ามาหาคุณอย่างมีความจริงใจมั่นคง และอยากอยู่ร่วมกับคุณในอนาคตตลอดไปนะคะ ก็ขอบคุณนะคะที่ให้กำลังใจกันเสมอมาไม่ว่าจะเป็น FC เก่า FC ใหม่ที่ชื่นชอบในพลังงานแล้วก็คอมเมนต์สิ่งดีๆให้กำลังใจกันนะคะ ก็เป็นการช่วยเหลือตอบแทนซึ่งกันและกันเนาะ ก็ทำแรนดอมมาให้คุณได้ฟังให้มีความสุข คุณก็ช่วยกดคอมเมนต์กดกำลังใจนะคะ ติดตามกันได้ทุกช่องทางนะคะ ก็มีชื่อตามที่บอกก็คือ Queen of Tarot แล้วก็มีทั้งTikTok แล้วก็ YouTube นะคะ ติดตามกันได้ ส่วน Facebook ไม่ได้เปิดนะ ก็ถ้าจะดูดวงก็ทักมาเป็นการส่วนตัวได้เลย แต่เราจะไม่ได้ทักหาคุณไปก่อนนะคะ ก็ขอบคุณมากที่เข้ามาติดตามรับฟังนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปต่อไป คลิปนี้ขอให้ทุกคนทุกท่านที่เชื่อมั่นในพลังงาน ขอให้มีความสุขสมหวังในความรักเกิดขึ้น ใครที่รอคอยขอให้เจอคนรัก ความรักที่มั่นคง รักแท้ไวๆนะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ